พอดีจะจัดแถวอย่างนี้ครับอาจารย์ครับให้ถูกใจและก็รางวัลไม่มีการตกค้าง
บอกผมหน่อย
บางคนกลับไปแล้ว
อ๋อ ครับผม
บางคนหลับไปแล้ว
ครับ
บางคนคิดจะหลับ
ครับ
เราจะไม่ให้ท่านได้รางวัล
อ๋อไม่
ขอพูดตรงนี้ย้ำตรงนี้
ไม่ครับพระอาจารย์ที่ผมถามนี่จะจัดแถวเฉพาะโยมพระไม่จัดบ้างนะครับ
ครับ ฉะนั้นเอาอย่างนี้พระอาจารย์ แผ่นป้ายที่เราบอกว่าหางบัตรคนกลับไปแล้วไม่ได้เลยครับพระอาจารย์จึงจะทำยังไงพระอาจารย์เทพครับ
ครับ ครับอันนี้มนต์ครับครูบาอาจารย์
โอ้ ครับครับอาจารย์เทพครับ เอาเอาไม้นี้ก่อนเดี๋ยวผมไปเอาไม้นั้น
ครับโยมดึกดึกเทพเสด็จแล้ว
ขอโอกาส
โยมตื่นขึ้นมานะเทวดามาโปรด
เพิ่น เพิ่นหาเรื่องให้ผมได้ขึ้นเวทีครับ
อ๋อครับอันนี้มนต์ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าปีนี้อาจารย์เทพ แยกแยกวงไปจากอากาลิโกหรือยังไงเนาะ
โล ครับ
ออกทีวีก็ไม่เห็นทีวี
ครับ
ไปหายหน้าหายตาไปทางไหน
จะเห็นได้ไงครับอาจารย์ออกไปแล้วครับ
ครับผม
พระอาจารย์ไม่ได้เข้าทีวีนะครับ
ครับผม
ครับ
ก็เลย
ครับ
มีโยมทางบ้านโทรมา
ครับ
บอกว่าอาจารย์เทพไปไหนเนาะ
ครับ
ก็เลยบอกว่ายังอยู่
ยังอยู่
ยังอยู่อยู่นี่แหละอยู่ในเวทีนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยในส่วนหนึ่งในปรึกษาครูบาอาจารย์บอกว่า
ครับ ครับผม
จะ มีการจับรางวัล
ให้โชคเฉพาะผู้ที่ยังอยู่
ให้โชค ครับผม
แต่เมื่อเนื่องจากว่าบัตรที่ท่านที่เข้ามา เรือนประมาณ สองหมื่น กว่ากว่าคนเดี๋ยวประกาศที่หลังแต่ให้ญาติโยมสาธุข่าวหนึ่งก่อนพระอาจารย์ครับ
ครับผม อ่า
เนื่องจากว่ารายการจ่ายในการที่เราให้ดีทีวีพี่น้องที่ได้ชมภาพทั่วโลก
ครับ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าจังหวัดประเทศประเทศ
ประเทศครับประเทศ
ครับ แล้วก็หลายจังหวัด
ครับ
ก็ประมาณ แสนเจ็ดหมื่นบาทนี่พระอาจารย์ สองพัน บาทเนี่ยแสนเจ็ดหมื่นสองพันเนี่ย
ครับ
พี่น้องที่คนละเล็กคนละหน่อยตะกี้นี้ได้มาประมาณอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะโยมนะได้มาประมาณ ห้าหมื่นสองพัน บาทสาธุที่เหลือเจ้าวาดคิดเอาเอง
สาธุสาธุ ครับผม
ไม่ใช่ของเรา
ครับ
แต่เราก็ต้องรับรู้ด้วยแล้วก็
ก็
รับกรรมตามไปด้วย
เราก็ผลพวงก็อยู่กับพวกเราเหมือนกันนั่นแหละครับ
คิดว่าเทวดาเขาหลับกันหรือยัง
ยังครับยังยัง
เขาจะฟังเราหรือเปล่า
ฟังครับฟังฟัง
น่าจะมีมาให้ เราไม่ได้คิดมากนะ
เห็นไฟไหมครับที่ซองเนี่ยก็พยายาม
เห็นครับอ๋อครับ
ประท้วงเทวดาอยู่เหมือนกัน
อ่าก็ก็แรงศรัทธาพี่น้องเราก็ถือว่าสุดๆแล้วพระอาจารย์ครับ
แต่ในส่วนหนึ่งในวันนี้ที่เราอยากจะ มอบหรือว่ามี
ครับ
มอบสิ่งที่ดีๆให้แก่โยมไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของธรรมะอย่างเดียว
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือจะวัดบารมีของคนด้วยครับ
ระหว่างว่าใครจะดวงดี
ครับ
คนดวงดีขายหวีก็รวยรวยคนดวงซวยขายควายก็เจ๊ง
ครับ
ฉะนั้น เมื่อบัตรคนที่กลับไปแล้วเมื่อหยิบมาบังเอิญว่าจะถูกเฉพาะคนที่กลับไปส่วนใหญ่
ครับผม
นั้นเราทำมาก่อนหน้านี้
เราทำมาแล้วครับ
แต่ปีนี้ครบรอบธรรมะอากาลิโกขึ้นปีที่สาม
ครับผม
เราจะไม่ทำเหมือนเดิม
เราจะไม่ทำเหมือนเดิม
ครับ
แต่ถ้าหากปฏิบัติธรรมเราจะอยู่ที่เดิม
ครับ
เพราะว่าผอ.ท่านบอกไว้แล้ว
บอกไว้แล้ว
นิมนต์ไว้ล่วงหน้าแล้ว
และคนที่อยู่ตรงนี้ณขณะนี้ถ้าท่านยังฟื้นยังตื่นขึ้นมาท่านจะมีสิทธิ์รับรางวัล
ครับผม
คนที่กลับไปเราจะตัดท่านออก
แต่ว่ามีจังสีได้ครับ
เหตุจังไหนครับ
นอนรับได้เงินหมื่นมันเพิ่นเล่นน้ำผ้าก็นอนครับ
โอ้นอนตื่นเงินหมื่นหาย
ครับ
<laughs> กลายเป็นเงินแสนมาแทน
ครับผมครับผม
ฉะนั้นก็คือว่าเราจะขอบัตรของท่านที่ท่านได้ไปเนี่ย อาอาสาสมัครกลับมาก่อน
ครับผม อาสาสมัครกรรมกร
ครับ แล้วหยิบบัตรนั้นขึ้นมาท่านจำหมายเลขด้วยนะหมายเลขของท่าน
จำหมายเลขของโยมไว้ด้วย
จำหมายเลขของท่านนะ
เขียนใส่มือไว้ก็ได้
เออเขียนใส่มือด้วยถ้าจำได้ให้ท่องถ้าท่องไม่ได้ให้จำถ้าจำไม่ได้ให้ท่อง
จำไม่ได้ก็คือกดใส่เบอร์โทรศัพท์เราไว้
ครับ
เหมือนเราจะโทรออกว่าเบอร์นี้เราโทรที่จริงมันไม่มีใครรับเราหรอก
ครับ ครับ ครับ
อ่าประมาณสักสามสามสี่หมายเลขแค่นั้นอ่าสามสี่หลัก
ครับ อ่า
อ่าเราก็กดใส่โทรศัพท์ไว้ อ่า
จับเบอร์ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นของท่านทันที
ใช่ใช่ใช่
ของรางวัลอยู่ตรงนี้เราจะให้ท่านอยู่ตรงนี้หมดเลย
ใช่
ครับหลังจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์พระครูศรีธีรพรบรรยายเสร็จสับเรียบร้อย
ครับผม
เราจะจับรางวัลทันทีรางวัลใหญ่ครับอาจารย์ครับ
อะไรครับ
พระอาจารย์สอนเพชรร้องอู้เลยโอ้อยากได้จักคันดิ บี เอ็ม ครับพระอาจารย์รถบี
โอ้แจก
เอ็ม
บี เอ็ม
ครับรถ บี เอ็ม อยู่
ชี้แนะด้วย
ผู้ที่ไปจัดงาน
ครับผม
ที่ได้ยินข่าวพระอาจารย์ประกาศว่าปีหน้าไม่จัด
ครับผม
ปีต่อไปไม่แน่
ครับผม
คือการวัดดู
พระอาจารย์ต่อไปอีกได้ไหมปีนี้โยมโยมพลาดไปแล้วอ่า
ครับ อ่า พลาดไปแล้ว
ถ้าปีหน้าเผื่อมีโยมด้วยคนนึงอ่า
ครับ
ครูบาอาจารย์ท่านก็จะได้เอา เอาเขียนเบอร์มาด้วยอาจารย์
เขียนเบอร์โทรศัพท์ที่โทรรับมา
แต่ผมจำได้
ครับ
จำได้สองหลักเมื่อกี้นี่
แม่
รับรองว่าเป็นศูนย์แปดแน่ๆเลย
แม่เกษตรเขียนมาแล้วแม่ฟ้าเขียนมาเขียนมาทั้งสองฉะนั้นก็คือว่า
อ่าแม่เกษตรเขียนมาแล้ว
ปีหน้าไม่ใช่ว่าจะไม่จัด ถ้ากำลังบุคคลผู้ให้ความสำคัญ
ครับผม ครับผม
เช่นเห็นผู้นำทั้งหลายและผู้นำพ่อบ้านพ่อเมืองหลายๆท่าน
ครับผมครับผม
ท่านประกาศบอกว่าจะให้การสนับสนุนเต็มที่
ครับผม
แต่การเต็มที่ของท่าน ก็คือเห็นเห็นกันอยู่นี้
ครับ
ล้วนแต่มาแล้วไม่ใช่แค่มาธรรมดา
ครับผม
พระอาจารย์ครับแม้แต่เวทีตรงนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของพลังงาน
พลังงาน
ที่ออกมาจากพลังศรัทธา
ครับผมและก็พลังสามัคคีขอี่ง
แม้แต่พ น้องไม่หลับไม่นอนเพื่อความ นะยิ่งใหญ่ของงานครั้งนี้ใครก็ชื่นชมยินดีภาพที่ปรากฏขึ้นตั้งแต่จุดเทียน
ครับ
ก็อาศัยจากกล้องเหล่านี้
ครับผม
ที่มานี้การถ่ายทอดสดไม่ใช่ว่าจะถ่าย อย่างเดียวต้องมีการใช้จ่ายต่างๆรถถ้าไม่มีน้ำมันเดินได้ไหมพระอาจารย์ครับ
ได้ครับถ้าไปจอดตรงที่มันค่อยๆลงไปครับ
เอาอีกแล้วชีวิต ฉะนั้นที่อนุโมทนาบุญก็คือพี่น้องร่วมกันคนละเล็กคนละหน่อยได้ห้าหมื่นสองพันคนต้องอนุโมทนาอีกครั้งหนึ่งโยมสาธุพร้อมกันนะแรงศรัทธาของเราสาธ
ครับผม อนุโมทนาครับสา สาธุุ
เป็นกำลังน้อยๆนิด
ครับน้อยนิดครับแต่ไม่แน่นะครับไม่หยุดแค่นี้นะครับ
ครับ ครับ
พระอาจารย์เคยพาต่อยอดมาแล้วครับ
ครับ
ต่อยอดเช้าเดียวได้เงินเป็นแสนครับ
ครับ
แค่เราจะทำบุญเพื่อบำรุงพุทธศาสนานี่อุ้ย
ครับ
อย่าไปว่าเลยครับแรงศรัทธาของพี่น้องชาวจังหวัดเลย แต่พี่น้องชาวต่างจังหวัดจะมีโอกาสได้ทำบุญร่วมกับพี่น้องจังหวัดเลยด้วยในครั้งนี้ครับ
ครับ ประกาศพี่น้องที่ดูดีทีวีถ่ายทอดสดณขณะนี้ทั่วโลก
ครับผม ครับทั่วโลก
และ ทั่วเมืองไทย
ครับ
ทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดในขณะนี้ท่านก็โทรศัพท์มาที่สามเบอร์นี้
แสดงความคิดเห็น
ครับ หรือว่าให้กำลังใจ
มาที่ ให้กำลังใจคณะผู้จัดงาน
หรือท่านจะมี ปัจจัย
อ๋อก็
อันนั้นก็แล้วแต่ศรัทธา
เรื่องของศรัทธาครับเรื่องของศรัทธา
ครับก็มีพี่น้องบางส่วนก็จะประชาสัมพันธ์เรื่อยๆในส่วนนะครูบาอาจารย์แสดงธรรมเสร็จเรียบร้อยในช่วงนี้ก็
ครับผม
เรากำลังรอให้เก็บบัตรแล้วก็จะกราบนิมนต์พระเดชพระคุณท่านอาจารย์พระครูศรีธีรพรเจ้าคณะอำเภอภูเรือ
ครับผม ครับผม
ขึ้นบรรยายองค์ธรรมพระอาจารย์ครับประกาศครับเบอร์ที่หนึ่งที่จะโทรศัพท์เข้ามาจะมีแผนกรับสายโทรศัพท์ตลอดไม่หลับไม่นอนกันละครับ
ครับผม กดไว้เลยโยมกดไว้เลยศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าศูนย์
เก้าเก้าเก้าศูนย์
ครับผม
เบอร์แรก
เบอร์แรกครับ
เบอร์ที่สองครับอาจารย์ครับ
เบอร์ที่สองครับศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
สี่หนึ่งหก
สี่หนึ่งหก
สองแปดศูนย์แปด
สองแปดศูนย์แปด เบอร์ที่สามครับอาจารย์ครับ
ครับผม เบอร์ที่สาม
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าสองเก้า
เก้าสองเก้า
สามหนึ่งหนึ่งสาม
สามหนึ่งหนึ่งสาม
ครับผมเบอร์โดยเฉพาะเบอร์ข้างล่างนี้พี่น้องญาติธรรมของธรรมกาลิโกรู้จักดีครับ
สามเบอร์นี้ ครับเพราะว่าสโลแกนถ้าไปงานอุทิศงานทำบุญนะแกะข้าวบ้านเราได้ว่าแกะข้าว
ครับผม
ไม่ฆ่าเนื้อไม่เบื่อปลาไม่เลี้ยงสุราในงาน
ครับผม ครับผม
จัดถ่ายทอดสด ตลอดซอดแก้ง
ครับผม
ก็ทีมงานครูบาอาจารย์นะไปทั้งทีมงานใหญ่ นะไปร่วมเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาประเพณีอันดีเลิศพร้อมชูเชิดวัฒนธรรมล้ำค่าเป็นมรดกของพระพุทธศาสนาแต่นั้นมาที่ปู่ย่าหวงแหนไว้ให้มั่นคง
ครับผม ครับสาธุ
มีอะไรเพิ่มเติมครับอาจารย์ครับ
คือถ้าหากมีโยมอยากจะ โอนปัจจัยมาช่วยสนับสนุน
ครับ ครับ
เพราะว่าบางทีอยู่ต่างจังหวัดเพราะว่าพี่น้องชาวกาลิโกเราส่วนมากเราก็บอกว่าแม่น้อยแม่เกษตรแม่หรือว่าครูบาอาจารย์ช่วย
ครับ ครับ
ทำบุญฝากทำบุญด้วยเราก็จะโทรสั่งกันแต่พี่น้องต่างจังหวัดไม่สามารถเพราะว่าไม่รู้ว่าใครอยู่ใน
ครับ ครับ ครับ
ในที่นี้บ้าง
เห็นโครงการสวยๆอย่างนี้อยากให้กำลังใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อยากมีส่วนร่วมครับอยากมีส่วนร่วม
ครับ อยากเป็นเจ้าภาพโรงทานอยากเป็นเจ้าภาพเวทีอยากเป็นเจ้าภาพในการถ่ายทอดสด
ครับผม แม้กระทั่งการถ่ายทอดสด
อ่าครับผม
ให้ธรรมะเป็นทาน
ครับ
ชนะการให้ทั้งปวง
ครับ
เราก็โอนมาที่ ธนาคารกรุงไทย
ครับผม
สาขาจัง อำเภอวังสะพุงสาขาวังสะพุง
ครับ ครับหมายเลข
หมายเลข
บัญชี
เก้าแปดศูนย์ เก้าสอง สี่แปด ห้าหก สาม
ยาวจำยากเอาอีกสองรอบอาจารย์ เก้าแปดศูนย์เเก้า สอง สี่ แปด ห้า หก สาม
หกสาม
ยาวเนาะ
ยาวครับมันมันไม่เหมือนโทรศัพท์นะครับ
จำได้หรือเปล่า ครับขออีกสักครั้งพระอาจารย์ครับ
พออีกสักครั้งแต่เขาจะมี
ครับ
ถ้าเป็นหมายเลขธนาคารนี่เขาจะมีขีดด้วยอาจารย์
ครับอ๋อ
อ่า
ครับ
เพื่อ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 จำง่าย
ครับผม
เก้า ขีด
อ๋อ
อ่าขีดนี่หมายถึงว่าขีดละไอ้เนี่ย
เก้าขีดอ๋อครับผม
อ่า แปดศูนย์เก้า
แปดศูนย์เก้า
แล้วก็ขีดอีกอ่า
อ๋อครับ
ต่อมาก็คือสองสี่ แปดห้าหก
สองสี่แปดห้าหก
แล้วก็ขีด
ขีด
สุดท้ายคือสาม
ครับสาม
ไม่ใช่ขายน้ำผลไม้นะโยมนะ
อ่า
แต่เป็นหมายเลขโทรศัพท์หมาย
เลข
หมายเลขของธนาคารกรุงไทย
ธนาคาร ครับที่ท่านที่อยู่ไกลที่จะมีจิตใจศรัทธาวัดอยู่ไกลถ้ามีใจก็มาถึง
ครับผม
วัดอยู่ใกล้ถ้าไม่มีใจก็มาไม่ถึง
ไปบ่หอดเลยครับ
ครับ
โอ้เอาเอาเอาแบบอ่าเอาแบบอบรมแล้วเลยโอ้ อาจารย์มั่นใจในหัวแถวอาจารย์ไหม ต้องดูต้องดูไวนะครับอาจารย์ต้องดูไวนะ
ไหวหรือเปล่าดิ อ่าเออ
ถ้าเป็นไวต่อแตะนี่ก็ค่อยค่อยยังชั่วครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอาสาสมัครที่ลุกได้
แต่ถ้าเป็นไว
อาเช่นแม่บอยก็ลุกไปแล้ว
อ่าเอาเดี๋ยวอ่า ใช่ครับ
อาเจริญพรญาติโยมแต่ละแถวขอส่งตัวแทนหนึ่งท่านเก็บบัตรตั้งแต่คนแรกถึงคนสุดท้ายเลย
เอา เอาช่วงทำงานก็ให้ทำงานไปแล้วเราจะนิมนต์พระอาจารย์ขึ้นมา
ครับ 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 แต่หมายเลขของโยมต้องจดนะโยมต้องจดนะ
มีปากกามาด้วยไหมนี่
อ่าจด มีหรือเปล่า
ถ้าไม่มีถ้าโยมมีโทรศัพท์กดใส่หมายเลขกดใส่โทรศัพท์โยมไว้
โทรศัพท์ อ่า ถ้าจำได้ให้ท่อง
ให้ท่องครับ
อ่าเพราะว่าบัตรมันจะมีหมายเลขอยู่ข้างหลังโยมเพราะเราจะรางวัลนี้เราจะให้เฉพาะผู้ที่ยังอยู่ณขณะนี้
ครับผม
ถ้ายังไม่ตื่นตื่นขึ้นมา
ครับผม
ถ้ายังไม่ฟื้นฟื้นขึ้นมา
ครับครับ
อ่าก็เราจะได้ขอเอาบัตรของท่านณขณะที่กำลังเก็บบัตรณขณะนี้ บังเอิญว่าพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ก็
ขยับเข้ามาด้วยนะโยมนะขยับมาด้วยขยับแต่ละแถวขยับมาขยับมา
อ่า แต่ละแถวที่ขาดช่วงโยมเจริญพรขยับกันเลยขยับมานั่งหน้าเลยเพื่ออของรางวัลแล้วก็เก็บภาพในช่วงนะบั้นปลายของนะช่วง
อย่าอย่าอย่าว่าบ้านบ้านปลายชีวิตนะอาจารย์นะ
เลย ผมจะไม่ย้ำว่าบั้นปลายชีวิตผมยังไม่พูดบั้นปลายของการฟังธรรมในช่วงภาคเลยดึกขึ้นไปแล้วพระอาจารย์ครับ
ครับผมครับผม
อ่าดึกดึกคอน นกเข้าหิวนอนคนกับหิวนอนน้ำ
ครับผม
<laughs> ก็เป็นเรื่องของนะพลังอินทรีย์ของแต่ละท่าน
ครับผม
นะไม่ว่าจะเป็นกายอินทรีย์หรือว่านะมโนอินทรีย์ก็คือใจ
ก็ หายห่วงแล้วครับเพราะว่าเพื่อนมั่นใจในความสามารถสมรรถภาพของตัวเองกล้ามาจองที่นั่งตั้งแต่
ครับ ครับผม
ตอนกลางวันเลยครับ
ครับผม
เพราะว่าจะอยู่ตลอด
ครับ
อ่า
พระอาจารย์ครับขอย้ำที่เบอร์โทรศัพท์จบแล้วก็เบอร์ธนาคารที่พี่น้องจะร่วมอนุโมทนาโอนเข้ามาในส่วนนั้นแล้วก็กราบนิมนต์พระอาจารย์ขึ้นสู่เวทีเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอย้ำเบอร์โทรศัพท์ที่จะโทรมาเพื่อให้กำลังใจและก็ชื่นชมยินดีหรือแสดงความคิดเห็นในส่วนที่
ครับผม ครับผม แล้วละ ครับผมครับผม
นะพี่น้องได้ชมภาพและก็ได้ดูสิ่งที่เกิดขึ้นอลังการห้ามหามงคลห้าธันวาที่ยิ่งใหญ่ณจังหวัดเลยที่สนามโรงเรียนชุมชนวังสะพุงจากสนามฟุตบอลกลายเป็นสนามพุทโธ
ครับผม
ครับผมก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้โดยตลอดก็คือศูนย์ แปด เจ็ด
ศูนย์ แปด เจ็ด
เก้า สอง หนึ่ง
เก้า สอง หนึ่ง
เก้า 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 ศูนย์
เก้า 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 ศูนย์
ครับผมอีกเบอร์ครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ศูนย์ แปด ศูนย์
ศูนย์ แปด ศูนย์
สี่ หนึ่ง หก
สี่ หนึ่ง หก
สอง แปด ศูนย์ แปด
สอง แปด ศูนย์ แปด
เบอร์สุดท้ายครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ศูนย์ แปด เจ็ด
ศูนย์ แปด เจ็ด
เก้า สอง เก้า
เก้า สอง เก้า
สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม
สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม
สำหรับท่านไหนที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพและก็ในการโอนมาที่เข้าสู่ธนาคารกรุงไทยจำกัดออมทรัพย์สาขาอำเภอวังสะพุง
ออมทรัพย์ ครับผม
หมายเลขครับอาจารย์ครับ เก้าขีดแปดศูนย์เก้า
เก้าขีดแปดศูนย์เก้า
สอง สี่ แปด ห้า หก
สอง สี่ แปด ห้า หก
ขีดสาม
ขีดสาม
อีกรอบอาจารย์ครับเก้าขีดแปดศูนย์เก้า
ครับผม เก้าขีดแปดศูนย์เก้า
สอง สี่ แปด ห้า หก
สอง สี่ แปด ห้า หก
ขีดสาม
ขีดสามครับผม
ครับผมขอบคุณพระอาจารย์ครับผมณ
ครับ